ข่าวด่วนประเด็นร้อนในช่วงเย็นนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาคุยกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้น จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับผม ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุดนะ แนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญ แนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ forex4you.com ครับนักลงทุนครับ XM นะครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับผม 50 US ดอลลาร์ แน่นอนนะครับ เฉพาะลูกค้าใหม่แล้วก็อย่าลืมนะว่า XM ยังคงมีโปรโมชั่นประจำเดือน ให้นักลงทุนคนไหนที่สนใจได้เข้าไปเลือกชมด้วยนะครับ ที่ www.xm.com ครับ ล่าสุดแล้ว Eightcap กับฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ AI Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ AI ตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆที่ผมเองก็ชอบมากเลยก็คือฟังก์ชันที่บอกผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาด ไม่ว่าจะเป็นข่าวแรงข่าวปานกลางหรือว่าข่าวน้อย ข่าวไหนแรง คือเราเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับ Eightcap ยังโดดเด่นด้วยค่าสเปรดทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียงแค่ 12 จุด สายเทรดทองคำต้อง Eightcap เท่านั้น แพลตฟอร์มการเทรดก็สะดวกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น MT4 MT5 สามารถเทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ใครก็ตามที่อยากจะสนับสนุนครูเปานะครับนักทุนตอนนี้ครูเปาก็มีห้อง Signal แล้วนะครับ เน้นการเทรดทองคำสกุลเงินหลักเป็นหลักเลยนะฮะ ใครที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ Line ID JJ Go Signal 2 นะครับ และภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือภาพของประวัติการเทรดประจำเดือนมกราคมของเราครับ สำนักข่าว TNN รายงานนะครับ เยอรมนีสูญเสียทางเศรษฐกิจถึง 100,000 ล้านยูโรเมื่อปีที่ผ่านมา เยอรมนีนะครับเผชิญกับภาวะการสูญเสียทางเศรษฐกิจถึง 100,000 ล้านยูโรเมื่อปีที่แล้วเนื่องจากวิกฤตรัสเซียยูเครน ทางด้านของคุณมาเซลนะครับฟันสเตอร์ ประธานสถาบันเยอรมนีเพื่อการวิจัยเศรษฐกิจเปิดเผยว่าเยอรมนีนั้นประสบกับภาวะสูญเสียทางเศรษฐกิจ 100,000 ล้านยูโร หรือจะคิดเป็นเงินไทยก็ราว 3.7 ล้านล้านบาทนะครับเมื่อปี 2022 เนื่องจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนขณะที่ราคาพลังงานในเยอรมนีเมื่อปีที่แล้วนะครับเพิ่มขึ้น 34.7% เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยราคาน้ำมันนั้นเพิ่มขึ้น 87% แล้วก็ราคาก๊าซเพิ่มขึ้น 64.8% ครับ คุณฟาสเตอร์นะครับได้กล่าวด้วยว่าปฏิบัติการทางการทหารในยูเครน แล้วก็ราคาพลังงานที่พุ่งขึ้น สร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจของเยอรมนี 100,000 ล้านยูโร หรือว่าราว 2.5% ของผลผลิตทางเศรษฐกิจเมื่อปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับนับตั้งแต่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนปะทุขึ้นมา ประเทศยุโรปหลายชาติได้ดำเนินรอยตามสหรัฐ ก็คือการคว่ำบาตรรัสเซียหลายระลอก แต่มาตรการดังกล่าวก็ได้สะท้อนกลับมายังประเทศยุโรป จนเกิดวิกฤตพลังงานอย่างรุนแรง ฟาเซอร์นะครับได้กล่าวด้วยว่าเศรษฐกิจเยอรมนีได้รับผลกระทบมากที่สุดจากความขัดแย้งในยูเครนเมื่อเทียบกับชาติยุโรปด้วยกัน เนื่องจากเยอรมนีพึ่งพาพลังงานของรัสเซียมากกว่าชาติใดๆ ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงนะครับก็คาดการณ์ด้วยว่าเยอรมนีนั้นจะยังคงเผชิญกับภาวะสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องในอีกหลายปีข้างหน้า หากวิกฤตพลังงานยังไม่ยุติครับนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับนักทุนขอบพระคุณครับ